สวัสดีครับผมกิตติชัยเจ้าของธุรกิจห้องภาพคมสันสตูดิโอนะครับวันนี้ผมขอเสนอคลิปนะครับ ซึ่ง ลูกค้าได้โทรถามว่า เวลารับราชการเข้ารับราชการใหม่เนี่ยจะติดอะไรบ้างนะครับโดยเฉพาะเรื่องแพรแถบสีอย่างย่อนะครับท่านตามมานิดหนึ่งครับ ถ้าเป็นครูผู้ช่วยนะครับครูผู้ช่วยนะครับจะเป็นดอกนะครับ3ดอกนะครับเป็นช่อชัยพฤกษ์3ดอกแบบนี้ แล้วก็ครูผู้ช่วยก็มีสังกัดกระทรวงศึกษาแต่ครูผู้ช่วยมีอยู่4หน่วยงานนะครับมีกทม มีอบจ.มีเทศบาล ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ ส่วนใหญ่จะถามว่าติดแพรแถบสีไหมนะครับตรงนี้นะครับแล้ว2แถว3แถวจะติดได้เปล่านะครับเรื่องแพรแถบสีตรงนี้นะครับครูผู้ช่วยส่วนใหญ่จะไม่ติดแพรแถบสีนะครับ ส่วนท่านตามมาตรงนี้อันนี้คือสุภาพบุรุษนะฮะนี่ชุดสุภาพสตรี อันนี้ไม่ได้ครูผู้ช่วยแล้วนะครับผมยกตัวอย่างนี่เป็นอบต.นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ตรงสิงห์นะครับอันนี้ตำแหน่ง ปฏิบัติงานนะครับงาน2ช่อถ้าปฏิบัติการต้องเป็น3ช่อทีนี้ถามว่าติดแพรแถบสีไหม ส่วนใหญ่หน่วยงานอบต.เทศบาลจะติดแพรแถบสีนะครับจะติดแพรแถบสีแต่ถามว่าติดแพรแถบสีอะไรบ้างท่านตามมาตรงนี้นิดนึงมา นี่ครับ ถ้าแพรแถบสีเราจะติดตามอายุ ที่ท่านเกิดสมยกตัวอย่างเกิดพ.ศ. 2540 เราจะติดอันไหนก็ต้องติดอัน42นี่39ต้องติด42ถ้าเกิดปีพ.ศ. 2532 32นะครับตรงนี้มันมี31กับ35ก็ต้องติดพ.ศ. 2535ดูจากตัวนี้เป็นหลักนะครับอันแรกนะครับดูอันแรกอันนี้ปี39นี่ปี42นี่ปี31นี่ปี30นี่ปี27ส่วนด้านหลังนี้เป็นเหรียญที่2 3 4 5 6เนี่ย จะเป็นปีนะครับแต่ละปีท่านเอาปีพ.ศ.ไหนมาใส่ก็ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะใช้ปีปัจจุบันล่าสุดก็คือเหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญพระราชินีนะครับพระราชินีนะครับ แล้วก็ร้านคมสันนะครับ อันนี้ฮะให้ความรู้อีกนิดนึง นะครับแพรแถบสีนะครับจะมี2แถว <coughs> 2แถว3แถวอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ2แถวมั่ง3แถวมั่งใช้ได้หมดนะครับนี่อย่างนี้นะครับ เขาดูจากตัวหน้าเป็นหลักนะครับถ้าได้เครื่องราชมาก็จะเป็นตระกูลช้างตระกูลมงกุฎเนี่ย จะเป็นแบบนี้ฮะมีเครื่องราชสีพรแต่ต้องรับรายการนะครับ ไม่ต่ำกว่า5ปีถึงจะมีสิทธิ์ใส่พวกนี้นะครับถ้าเข้าไปรับรายการใหม่ๆนะครับก็ใส่ปกตินะครับใส่ปกติอย่างเนี้ย ปีพศเกิดแค่นั้นเองนะครับร้านคมสันนะครับมีทุกอย่างนะครับไม่ว่าท่านมาถ่ายรูปที่ร้านคมสันมีเสื้อผ้าเยอะนะครับมีชุดเครื่องแบบมีเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายกระทรวงต่างๆเครื่องหมายคอมีเยอะนะครับพวกเหรียญนะครับเหรียญต่างๆแพรแถบ แล้วก็ เกี่ยวกับพวกชุดเครื่องแบบต่างๆที่นี่มีนะครับมีพร้อมนะครับ ร้านคมสันนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับห่างจากท่าน้ำหอนาฬิกานะครับ2ป้ายรถเมล์นะครับเปิดทุกวันนะครับจะหยุดวันที่1และวันที่16นะครับของทุกเดือนยกเว้น วันไหนที่ตรงกับวันเสาร์ที่ก็จะเปิดปกตินะครับ สวัสดีครับผมกิตติชัยนะครับไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ